ผมต้องรีบจริงๆนะ ต้องรีบจริงๆนะพี่ ต้องรีบเข้าบ้านแต่บ้านผมก็อีกไม่ไกลหรอกนะ โอ้โห
Run.
โอ้โหโอ้โหโอ้ไปไปไปตำรวจโอ้ <laughs> ไม่ได้ตามแล้วดีนะเมื่อกี้พี่แกไม่ได้มองอ่ะ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Beer roisarw นะครับ อันนี้ก็จะออกไป ขี่รถกินลม ชมวิวกัน <laughs> นะครับ ก็หลังจากหายไปนานไม่นานหรอกนะครับ พอดีว่าช่วงนี้มีปัญหาที่กล้องนะครับไม่รู้เป็นอะไร อัดอัดอยู่บางครั้งก็เครื่องมันดับไปเองนะครับแม่ผมไม่เข้าใจนะซื้อมาใหม่นะแบบไม่ได้ซื้อมือสองด้วย อ่ะวันนี้จะไปขี่รถเล่นดูนะครับ วิ่งได้สักเท่าไหร่กัน นะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า อ่า แบบเหงาเหงาอ่ะครับปักโคตรเหงาเลยจริงๆไม่มีเพื่อนแบบมาขี่รถเล่นด้วยกันนะครับ จะบอกไงดีเพื่อนผมแบบก็ไม่ไม่แบบไม่ไม่อยู่กันนะครับแบบไปทำงานกัน แยกย้ายหมดนะครับ วันนี้ก็ชิวๆอ่ะแดดร้อนๆไม่ร้อนมากนะไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ วันนี้บอกเลยแต่ ตอนเย็นน่ะคาดว่าน่าจะฝนตกนะไม่รู้ว่าที่ขอนแก่นอ่ะฝนตกทุกวันอ่ะเออ ก็แบบจะเข้าไปดูแบบในเมืองกันนะครับ ไปขี่รถเล่นในเมืองกันสักนิดนึงไปดูว่าสถานการณ์ในเมืองตอนนี้เป็นยังไง ในตัวอำเภอนะ คือเอาจริงมันก็มีทางที่ใกล้กว่านี้แหละแต่ผมแบบไม่ไปเองนะครับผมอยากแบบขี่รถชมวิวอ่ะดูแบบรถบรรทุกคันนี้วิ่งขวาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเขาจะวิ่งไปไหนก็เรื่องของเขานะครับเราอย่าไปสนใจเขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว กล้องก็เบี้ยวหลังงาน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว เออเออเดี๋ยวแหกนะครับ พี่แกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 โอ้โห ควนสุดยอด นะครับไป ตอนนี้เราอยู่บนถนนสายเอเชียถนนมิตรภาพ นะครับ ไม่กล้าหรอกเส้นนี้ รถมันเยอะนะครับ เกียร์สามนะครับผมใส่สเตอร์เล็กนะครับมันก็เลยจะลากได้ยาวนิดนึง ก็ถ้าคนถามว่าอันนี้คืออะไรก็แมสนะครับ <laughs> ถอดออกนะมันหลุด นะเดี๋ยวไฟแดงหน้าจะจะใส่ใหม่นะครับ โอ้ยลมแรงมาก โอ้ยสู้ลมไม่ไหว โอ้ยรถก็ยาวยาว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไฟเขียวอีกต่างหากว่าจะ ใส่แมสสักหน่อยนึงเดี๋ยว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 ข้ามไฟไปก่อนก็ได้ ข้ามไฟไปก่อนแล้วเราค่อยแบบเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวข้ามไฟไปก่อนแล้วเราค่อยแบบใส่ก็ได้นะ รถมันเยอะมากจริงๆ แต่ก็แต่ก็ไม่เยอะเท่าในกรุงเทพหรอกนะ เออเอาทำไมติดอย่างนั้น โหพี่เล่นติดแบบนี้เลยเหรอ เท่เกิน อ๋อทำไมติดแบบนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นข้างหน้า น่าจะก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใส่แมสก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดแบบสนุกสนุกนิดนึงเอ้ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เอ้ยเอ้ยข้างถังขยะเลยนี่ เออ ไม่ได้หนักนะรถ ผมไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรง โอ้ย อากาศก็ร้อนร้อน นะ อยากจะดันโลแล้วเมื่อไหร่โควิดจะหายเนี่ยอยากจะไปเที่ยวแล้ว อดใจไว้แล้ว อยากเสียค่าน้ำมัน <laughs> ขับได้จะอยู่แล้วแถวอำเภอเนี่ยแหละ แต่ผมต้องบอกนะว่าอำเภอผมแบบคนเยอะมากนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยชอบหรอกนะผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันใหญ่โตโอ้โหอลังการอะไรขนาดนั้น แต่แบบมันผมไม่ชอบความแออัดนะครับ ดูดูดู แต่ก็นี่ก็ถือว่าดีนะช่วงโควิดมันถือว่าเป็นบางลงอ่ะแต่ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนี่คือแบบแบบสุดยอดนะครับติดนะครับตรงเนี้ยเส้นเนี้ย อันนี้ดีแบบมันโล่งแบบวิ่งสบายสบายมากเลยนะครับ เออจริงๆเราก็เลี้ยวตามพี่คนนี้ก็ได้นะเลี้ยวตามพี่กระบะคันนี้ แต่ถ้าเลี้ยวแล้วหมาไล่แน่เลยวิ่งไปนี่ นะครับดูข้างหน้าดิครับฝนจะตกอีกแล้วนะครับ มันก็ตกแบบเย็นๆน่ะตก กลางวันก็จะร้อนๆนะครับกลางคืนก็จะฝนตกนะไอ้ไอ้ ไอ้ผมไปนะครับ <laughs> ช้าเกิน ผมเลี้ยวฝั่งนี้ เออดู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  โคตรโหดอะครับน้องๆโอ้โห เหงาอะขี่รถดูหาสาวดูดูสาว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ เดี๋ยวแฟนได้ยินนี่ตายห่าเลยนะเนี่ย ดูครับโอ้โหบรรยากาศ มันก็ไม่ใหญ่อะไรมากนะ ก็ดูพี่กับคันนี้เซ่ดูล้อของเขาเซ่โอ้โห อย่างยื่นนะฮะยื่นมาก ดูดู ดูเวฟคันนี้ โอ้ผู้สาวเมียเขาเมียเขาไปเบิ่งเมียเขาเฉยนะครับอันนี้แต่ว่าสถานีรถไฟ ถ้าผมมาถ่ายงานที่นี่บ่อยนะฮะที่เนี้ยแต่ช่วงนี้ไม่ได้มาแล้ว วิ่งไปตรงนี้ดีกว่า นี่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  เดี๋ยวเข้ามาในเมืองนิดนึง แล้วมันก็จะเงียบเงียบดีอ่ะดีนะเออเงียบดีอ่ะ ดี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  โอ้ถ้าแบบมาช่วงแบบช่วงเช้าแบบเช้าเช้าอย่างเงี้ย เช้านี่ติดนะครับติดแบบโอ้โหแบบไม่อยากพูดเลยนะครับ ติดมาก เนี่ยโอ้เป็นโรงเรียนในเมืองนะโอ้โหโรงเรียนสอนจีนนะฮะ โอ้ร้านตัดผมร้านตัดผมผมก็ไม่เปิดอีกโอ้โหผมยาวลากดินแล้ว <laughs> นะอันนี้ก็ร้านสาวๆนะสาวๆชาไข่มุกนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยขี่รถไปกิน <laughs> มีตังค์นะสิบเก้าบาทยี่สิบสี่บาทสิใส่ไข่มุกด้วย ไฟแดงอีกแล้ว ในเมืองยังมีไฟแดงอีกเหรอ เฮ้ยแล้วนานด้วยนะไม่นานเท่าไหร่หรอกมั้งสิบสิบกว่าวิไม่ไม่มีวิบอกด้วยมีอยู่ ก็รอรอรอได้นะครับ โอเคไฟเขียวเรียบร้อย เออพี่ใจเย็นนะพี่กระบะใจเย็นนะพี่ไม่ได้ผ่านตลอดนะพี่ <laughs> โอ้โหโอ้โหโคตรซิ่งอ่ะสุดยอดโอ้ มึงปะ ยังไงเจ้าขึ้นรถเท่ก็ข่อยวะ <laughs> มันเท่เกินนะครับ ไปขี่รถเล่นในเมืองนิดนึงนะ มันเหงาอยู่บ้านนะกักตัวนานนะครับ จริงๆอะพูดความจริงก็ไม่ได้กักนะออกวันทุกวันนั่นแหละ <laughs> มาก็ออกมารับแฟนมา ส่งแฟนทำงานอย่างนี้เออเราก็ไม่ได้ออกมาหาเล่นนะ โอ้ โอ้ยพี่ ช้าเกิน พี่จะเบรกทำไมพี่ อ๋ออ๋อพี่จะเลี้ยวอ๋อพี่เลี้ยวเลยพี่เออพี่เลี้ยวเลย เออตามใจพี่เลย เอาเลยพี่จะจอดตรงไหนพี่เอาเลย แต่ผมไม่จอดกับพี่นะผมจะไปข้างหน้า <laughs> ผมไปข้างหน้าแล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายนิดนึง เลี้ยวซ้ายนิดนึงเออ โอ้ยแกมันใส่ขอบฟุตบาทแล้วกูบ้างหัน อ๋อนี่ครับถนนอ่ะเขาเรียกถนนเด็กแว้นนะฮะเด็กแว้นสมัยก่อนเนี่ยเส้นนี้แบบเยอะมากครับ ตกดึกมาเนี่ยมัน แว้นแบบกันสนั่นมากเลยนะครับ ก็ขี่รถเล่นนะอย่าไปกลับรถข้างหน้าก็ได้ ไม่รู้ว่าตำรวจจะโบกหรือเปล่านะท่อผมก็ไม่ได้ดังนะผมรถท่อหมกนะครับแต่เสียงกลองดังกว่าท่อคิดดู <laughs> เสียงกลองดังกว่าท่อเนี่ยโรงเรียนทศนะฮะโรงเรียนประจำอำเภอ นะฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะทำไมสูงสูง เท่กันอะไรเนี่ยอ๋อหลังคา อ๋อ นึกว่าอะไร เนี่ย เทิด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  วงเลี้ยวมันก็จะกว้างนิดนึงนะครับรถผมเพราะว่าโหลดเตี้ยมานะครับ โหลดเตี้ยมากนะครับอยากบอกเลยแบบประมาณแบบ ประมาณเนี้ย ติดพื้นนะคิดดูแล้วผมนั่งกับแฟนสองคนอ่ะประมาณเนี้ยเหลือประมาณเนี้ยจริงๆครับขึ้นลูกระนาดขึ้นแบบฟุตบาทอะไรเงี้ยฟุตบาทฟุตบาทไม่ขึ้นนะผมไม่ขึ้นฟุตบาทนะ ขึ้นลูกระนาดอะไรเงี้ยแบบ กระแทกเลยอ่ะแบบขูดแบบสะกิดไฟแตกผากผากอะไรอย่างเงี้ย สุดเกินนะครับ สุดสุดพื้นอ่ะติดพื้นอ่ะครับน้องๆแต่แต่ก็ไม่อยากพูดหลายหลายคนก็มีเตี้ยกว่านี้ก็มีนะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องชอบเตี้ยๆกันนะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกฝนก็กำลังจะตกด้วยนะตกพร้อมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นถนนดาวอังคารแบบ ของบ้านไผ่นะครับ ถนนเส้นนี้แบบเมื่อก่อนดีนะครับ อขอพูดเลยเมื่อก่อนนี่ดีมากนะครับ ทุกวันนี้แบบโอ้โห อะไรของมันวะ ยิ่งทำที่ปกติเขาทำถนนเนี่ยเขาต้องทำแล้วมันต้องดีใช่ไหมแต่ถนนที่นี่ครับทำแล้วเป็นอย่างนี้ครับ คิดดูนะครับโดดไปโดดมาอย่างเงี้ยครับรถผมนี่แบบ โช้คแตกอะครับซินแบบ ซินโช้คแบบ ซินโช้คหน้าเราเขาเรียกอะไรแตกนะครับกระแทกจริงๆครับเส้นนี้ แบบดูดูดูฟังเสียง ฟังเสียงครับ ดูดู นะครับเนี่ยเขามาทำแบบท่อระบายน้ำอะไรเงี้ยฝนตกว่ะเฮ้ย อะไร มาตกอะไรตอนนี้วะ ทัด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  เฮ้ยผมไปก่อนนะพี่ เอาหน่อยไหมพี่อยากเจออะพี่ อยากเจอพี่อยากเจอ <laughs> อย่างห้าวอย่าห้าวให้มากนัก <laughs> นะครับก็ เนี่ยนะครับบรรยากาศมาขี่ชมบรรยากาศแล้วตอนนี้ฝนตกละ ผมต้องรีบจริงๆละ ต้องรีบจริงๆแล้วพี่ ต้องรีบเข้าบ้านแต่บ้านผมก็อีกไม่ไกลหรอกนะ โอ้โห
Run.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไปไปตำรวจโอ้ <laughs> ไม่ได้ตามอ่ะดีนะเมื่อกี้พี่แกไม่ได้มองอ่ะ จริงๆดีจริงๆดี เฮ้ยแบบคือแบบเมื่อกี้ถ้าพี่แกแบบหันมานะคือแบบ เกมอ่ะครับคือแบบตำรวจที่นี่มันโหดมากจริงๆนะพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปไหนกันจ้าเด็กๆ อ่า ไม่แรงนะฮะรถผม พอขี่ได้นะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ